สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหาช่องทางการขายแซนด์วิชเพื่อเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมนะคะ หลังจากที่เราได้ลองลงมือทำชิมเองคนรอบข้างชิมติชมจนมั่นใจในสินค้าระดับหนึ่งแล้ว มีอุปกรณ์ในการทำแซนด์วิชวัตถุดิบพร้อม ก็ได้เวลามองหาช่องทางแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทราบก่อนเลยว่าแซนด์วิชเนี่ยเน้นเช้านะคะ หลักๆก็คือก่อน สิบโมง หลังจากนั้นเนี่ยจะประปรายเราก็ต้องมีวิธีค่ะในการรับมือลูกค้าให้ทันในเวลาช่วงเช้า ซึ่งจะมาพร้อมๆกัน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามีลูกค้ามากน้อยนะคะ ยิ่งมากเราก็ยิ่งยุ่งมาก ต้องเตรียมมาก เราต้องเผื่อเวลาให้ได้นะคะ ในคลิปนี้แอดมินต้องออกตัวก่อนเลยว่าอันนี้เป็นแนวทางประสบการณ์โดยตรงของแอดมินเอง นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังมองหาช่องทางการขาย แอดมินจะขอแยกแนวทางการขายเนี่ยตามความเหมาะสมของคนขายนะคะ สักห้าแบบทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการทำได้ทุกช่องทางนะคะ แต่เป็นรสชาติความอร่อย ความสดสะอาด ความซื่อสัตย์ต่อสินค้าและลูกค้าของเรา การตรงต่อเวลา การดูแลและบริการลูกค้า เพื่อที่จะผูกใจลูกค้าให้เป็นลูกค้าประจำของเรา การรู้จักปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอไม่จำเจ พัฒนารสชาติ สิ่งต่างๆเหล่านี้ละค่ะ ที่จะทำให้เกิดรายได้ที่มั่นคงสำหรับอาชีพแซนด์วิชนะคะ แบบแรกเลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีอาชีพอยู่เลย ต้องการหารายได้หลักจากอาชีพแซนด์วิชนะคะ วิธีการหาช่องทางแบบนี้คือลุยค่ะ แบบนี้เป็นแบบที่เรียกว่ารวมทุกช่องทางการขายเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถจะทำได้มากน้อยแค่ไหน โดยเราเริ่มจากใกล้ๆตัวก่อนนะคะ แล้วพอเราชำนาญแล้วเก่งแล้วเราค่อยไปไกลๆตัวก็ได้ค่ะ เช่นตลาดใกล้บ้านมีที่ให้เช่าไหมหน้าบ้านตัวเองทำเลดีไหม เปิดร้านได้ไหม หรือว่าใกล้ๆบ้านเรามีให้เช่าหน้าร้านที่ทำเลดีไหม เปิดออเดอร์ในหมู่บ้าน สถานที่ราชการเอกชนใกล้ๆบ้านเรามีที่ให้เช่าไหม สมาชิกในครอบครัวที่ทำงานเนี่ย มีการประชุมสัมมนาไหม เราลองให้เขาไปชิมดูแล้วเราก็บอกว่าเราเปิดรับออเดอร์ การหาลูกค้าตามแหล่งโซเชียล การขายตามแพลตฟอร์มต่างๆ การรับออเดอร์จัดเลี้ยงประชุมสัมมนา การขายส่งเพื่อให้คนเนี่ยมารับแล้วก็ไปขายต่อหรือว่าการขายตาม food truck อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งกล่าวตอนนี้คงไม่หมด เพราะการขายจริงๆมันไปได้ทุกทางค่ะ ที่มีคนซื้อ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเริ่ม เราต้องเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไปได้เอง อยู่ที่เราไหวแค่ไหนเท่านั้นเอง คราวนี้เนี่ยมาแบบที่สอง สำหรับท่านที่มีอาชีพอยู่แล้วนะคะ เช่น มีงานประจำ เป็นแม่บ้านดูแลครอบครัว รับงานประจำ เป็นต้นนะคะ แบบนี้เนี่ยมีเวลาค่อนข้างจำกัดดังนั้นการทำงานต้องขึ้นอยู่กับเวลาที่ทำได้ ยกตัวอย่างท่านที่มีงานประจำนะคะ ก็น่าจะมีเวลาแค่ช่วงเข้างานกับหลังเลิกงาน แล้วก็วันหยุด จริงๆการหาช่องทางก็ทำได้ค่ะ ถ้าเราอยากมีรายได้เสริม วิธีก็คือรับออเดอร์ จากที่ทำงานนี่แหละค่ะ มีการประชุมสัมมนาเราก็ตื่นไวหน่อยมาทำ แล้วก็ไปส่ง ก่อนที่เราจะเข้างาน หรือมีอีกวิธีค่ะ ก็คือบางสถานที่ทำงานจะมีโรงอาหาร มีตลาดนัดเล็กๆ เราก็เช่าพื้นที่เอาไว้ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ที่จะต้องตื่นมาเตรียมของเพื่อที่จะไปจุดขายเนี่ย ควรจะไปถึงก่อนตีห้าค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำขึ้นรอลูกค้านะคะ และลูกค้าเนี่ยก็จะมาถึงที่ทำงาน ก็จะมาทำการจับจ่าย โดยมากเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน สิบโมงอะค่ะ ก็จะต้องขึ้นที่ทำงานกัน ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเข้าทำงานกี่โมง ถ้าเรามีคนช่วยจะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคนช่วยเนี่ยก็สามารถช่วยเราเตรียมของด้วย แล้วก็เวลาที่เราขายเสร็จเนี่ย เขาก็จะได้สานต่อจากเรา เคลียร์หน้าร้านให้เรา แล้วเราก็ขึ้นทำงานได้เลย วิธีแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยค่ะ แต่คุ้มมาก เพราะว่ารายได้เข้าเนี่ยเป็นรายที่เร็วและเห็นทันที ยิ่งถ้าได้ที่ทำงานที่มีคนเยอะ เวลาเช้าคนก็จะรีบมักจะซื้ออะไรที่ทานง่ายขึ้นที่ทำงาน ซึ่งแอดมินก็มีเพื่อนที่ทำแบบนี้อยู่ ถือว่าเป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำทีเดียว ยิ่งเวลาถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ ก็สามารถที่ไปขายตามตลาดนัด เอ่อ เช่าที่เขาขายช่วงเช้า หรือว่ารับออเดอร์ส่งเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น สำหรับถ้าเกิดว่าเป็นแม่บ้านดูแลครอบครัวอันนี้ต้องแบ่งเวลาตามความเหมาะสมนะคะ ช่องทางการขายก็หารับออเดอร์ทั่วไปค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบที่มีอาชีพอยู่แล้วเอ่อเพียงแต่ว่าต้องการแซนด์วิชเนี่ยมาเพิ่มเติมรายได้ในร้าน เช่น มีร้านกาแฟ มีร้านเบเกอรี่ มีร้านขายของ มีธุรกิจแนว catering เป็นต้น แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่ามีฐานลูกค้าที่แน่นอยู่แล้ว แต่แค่ดูวิธีการทำฝึกฝนหาสูตร เอ่อ หารูปแบบขึ้นตั้งขายควบคู่กับธุรกิจของตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยรับออเดอร์จากภายนอกได้เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ยังมีฐานลูกค้าที่ชอบแนวแซนด์วิชหรือสิ่งต่างๆที่เราทำเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะของธุรกิจ catering นะคะ ซึ่งเขาเป็นธุรกิจแบบรับจัดเลี้ยงสัมมนา อันนี้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าฐานแน่น แค่หาสินค้าเข้ามาเพิ่มเติม ทำให้อร่อย ทำให้สวย เหมาะกับรูปแบบที่นำเสนอ แค่นั้นเองค่ะ แบบที่สี่ค่ะ จะเป็นแบบที่ไม่อยากออกไปข้างนอก อยากทำอยู่กับบ้าน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เริ่มจากการเปิดแพลตฟอร์ม ไลน์ แมน GrabFood หรือแพลตฟอร์มอื่นๆเลยค่ะ ที่เขามีให้ลงกัน หรือเราจะลงในไลน์กลุ่มหมู่บ้านที่เราอยู่ แล้วพอเสร็จเราก็นำไปส่ง หรือจะเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงก็ได้ค่ะ กำหนดเวลาเปิดปิดร้าน ถึงเวลาก็เตรียมหน้างานให้พร้อม ถ้ามีออเดอร์เข้ามาก็แค่กดรับ แล้วก็ทำส่งให้กับไรเดอร์ เขาก็จะนำไปส่งเอง เพียงแต่ว่าเมนูที่เราลงเนี่ยจะต้องเป็นเมนูที่ดึงดูดลูกค้า เห็นแล้วน่าทาน เวลาทานแล้วรู้สึกอร่อย รสชาติดีก็จะเป็นลูกค้าประจำเราได้อีกนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการเปิด เอ่อ เพจ เปิด TikTok Instagram คือตามพวกโซเชียลต่างๆนะคะ นอกเหนือจากนี้เราก็สามารถที่ขายวัตถุดิบเพิ่มไปได้ เช่นน้ำสลัดอุปกรณ์การขายแซนด์วิช อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น คราวนี้เรามาพูดถึงแบบที่ห้านะคะ แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบที่มีทีมงาน แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการขยายงานมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีผู้ช่วยเยอะ สามารถเปิดช่องทางการขายได้หลายทาง เช่น ถ้ามีหน้าร้านทำเลดี ขายดี พอมีคนมาช่วยเยอะ ก็สามารถทำให้ยอดขายเนี่ยสูงขึ้นตามด้วย หรือถ้าให้เพิ่มช่องทางก็หาทำเลดีๆไว้หลายๆที่ แล้วก็แยกกันไปขาย ถึงเวลาก็มาสรุปยอดขายในแต่ละวัน คล้ายๆสาขาค่ะ แต่จะมีแหล่งผลิตอยู่ที่เดียว หรือไปผลิตหน้าร้านก็แล้วแต่ความเหมาะสมไปนะคะเหล่านี้เป็นต้น วิธีนี้เหนื่อยอยู่ค่ะ เพราะต้องควบคุมทีมงาน ควบคุมสินค้า ควบคุมรายได้ และอีกหลายๆอย่าง แต่เรามี ถ้าสมมุตินะคะว่าเรามีทีมงานที่ดีนะคะ ก็สามารถสร้างการเติบโตที่เร็ว รายได้ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ลองมองหาช่องทางดูนะคะ ว่าอันไหนเหมาะกับเราจริงๆ การขายไม่ยากค่ะที่ยากก็คือการเริ่มต้น ถ้าเราเริ่มต้นได้ประสบการณ์ในแต่ละวันจะบอกให้เราเรียนรู้ทุกๆอย่างได้เอง แล้วทุกอย่างก็จะดำเนินไปเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเรามีความตั้งใจจริง ถ้ามีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำสามารถทักคอมเมนต์ถามกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจดีๆในการนำเสนอคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ